สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะลองทำก๋วยเตี๋ยวแบบง่ายๆนะคะ ก็คือต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็จะใช้ ผงปรุง สำเร็จรูปเนาะน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ ของรสดีอันนี้เนาะเคยใช้แล้วอร่อยดีนะคะ แล้วก็หอมด้วยค่ะ วันนี้จะทำเย็นตาโฟนะคะ แต่จะลองแบบง่ายๆเนาะ อันนี้ก็จะต้มไปเลยนะคะอู้กลิ่นหอมจังเลยอะ่ะ สาวจะปรุงรสไปเลยนะคะ ก็ใส่น้ำตาลด้วยเนาะ น้ำซุปหอมมาก วันนี้จะทำน้ำซุปเย็นตาโฟนะคะ นี่ ก็มีซอสเย็นตาโฟสำเร็จรูปเหมือนกันนะคะ วันนี้จะเอาแบบเร็วๆทุกอย่างเลยค่ะ สำเร็จรูปทุกอย่างเลย ก็จะใส่ซอสเย็นตาโฟไปเลยนะคะ อันนี้ของโลโบเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ ให้มันเข้มข้น ซอสเย็นตาโฟก็เลยเป็นสีแดงๆนะคะ ก็จะสำเร็จรูปทุกอย่างนะคะ วันนี้สาวก็จะใส่ลูกชิ้นอันนี้เนาะ อร่อยดีสาวชอบ มีหลายอย่างนะคะ อยู่ด้วยกันเนาะ แล้วก็ มีหลายแบบให้เลือกนะคะ ก็ใส่ลงไปต้มเลยค่ะ เส้นสาวก็เตรียมอันนี้เป็นเส้นแห้งที่แช่น้ำไว้แล้วนะคะ ก็เป็นเส้นใหญ่เนาะเป็นแบบแห้งนะคะ แช่น้ำไว้ก็มาใส่ไปในนี้ได้ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลานะคะ เขาเรียกอะไรอะที่ทำจากปลาจากกุ้งเนาะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวขอชิมรสอันนี้ดูก่อนว่าต้องเพิ่มอะไรอีก อร่อยแล้ว ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยรสจัดจ้านแล้ว มีหมูสับอยู่นะคะ ก็จะใส่หมูสับลงไปด้วยให้น้ำซุปเขาเข้มข้นเนาะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่เคยทำแบบนี้แต่ว่า ลองดู อร่อยเหมือนกันแหละ หมูบดเนาะก็เลยเป็นเส้นๆ ก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ มีพื้นที่ใส่อีก ใส่เส้นเยอะไปหรือเปล่า นี่ ใส่ไปให้หมดเลย เสียงเครื่องล้างจานนะคะไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าเนาะ เนี่ยแค่นี้ก็ออกมาสวยแล้วน่ากินแล้วเห็นไหม รอให้เส้นสุกนะคะแล้วก็ใส่ผัก วันนี้สาวมีผักอันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นต้น คาโนล่านะคะหรือกวางตุ้งฝรั่งเนาะหรือคะน้าฝรั่งเนาะนี่ก็เป็น ขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ ที่มีเหลือเนาะเนี่ย แล้วก็ต้นผักชอยหน่อยๆอะค่ะ พอดีสาว มีอยู่ในบ้านก็ใส่ลงไปเลย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว คือทุกอย่างก็สุกมาแล้วเนาะอันนี้เนาะก็สุกมาแล้ว ลูกชิ้นปลาก็สุกมาแล้ว ต้มแค่หมูสับกับเส้นแล้วก็ผักให้สุกนะคะก็ สุกแล้วแหละเนี่ย นี่นะคะหน้าตาของเย็นตาโฟแบบด่วนๆนะคะ อร่อยนะคะไม่ใช่ไม่อร่อยอร่อยจริงๆนะคะเพราะว่า ผงปรุงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปก็อร่อยนะคะแล้วน้ำซอสเย็นตาโฟนี่ก็เข้มข้นนะคะก็มีรสชาติเขาอยู่แล้วเนาะ นะคะ เดี๋ยวไปจัดจานกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เย็นตาโฟแบบด่วนๆสไตล์ต่างแดนค่ะ อันนี้ก็ใส่เท่าที่มีนะคะ แล้วก็ออกมาอร่อย แล้วก็สีสันหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ทีนี้สาวก็จะขอตัวไปทานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ